ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีนักเรียนทุกคนก่อนนะครับผมนะครับวันนี้นะครับก็มาพบกับครูพีเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวเรานะครับก็จะไปรู้จักกันกับประวัติศาสตร์ศิลปะของที่ต่อไปนะครับนั่นก็คือประวัติศาสตร์ศิลปะของกรีกนะครับผมซึ่งนะครับครูเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยผ่านหูผ่านตามาบ้างนะครับทีนี้เราจะไปทำความรู้จักกับ ศิลปะของกรีกให้มากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมอันดับแรกครับเดี๋ยวเราจะมารู้จักกับข้อมูลทั่วไปของกรีกก่อนนะครับผมกรีกเนี่ยนะครับหมายถึงนะครับอาณาจักรเล็กๆนะครับหลายๆอาณาจักรนะครับที่อยู่ใกล้ชิดกันนะครับแล้วก็มีการติดต่อกันมีความสัมพันธ์กันในด้านต่างๆแต่นะครับไม่รวมเป็นอาณาจักรเดียวกันนะครับผมซึ่งนะครับจะเจริญขึ้นนะครับบนแผ่นดินของประเทศกรีซนะครับหรือว่าแหลมพาราปอเนซุสนะครับผมสภาพภูมิประเทศนะครับเป็นทั้งภูเขานะครับแล้วก็เกาะแก่งมากมายลักษณะนะครับจะเหมือนมีบ่อน้ำนะครับแล้วก็เหมือนอยู่กันรอบๆบ่อนะครับผมถ้าพูดเข้าใจง่ายนะครับซึ่งนะครับจากสภาพภูมิประเทศแบบนี้เองนะครับทำให้ชาวกรีกเนี่ยนะครับแยกกันอยู่นะครับเป็นหย่อมๆนะครับผมแล้วก็ด้วยสภาพภูมิประเทศแบบนี้เองนะครับทำให้การคมนาคมทางบกนะครับเป็นไปได้อย่างค่อนข้างลำบากนะครับผมซึ่งด้วยเหตุผลนี้เองนะครับทำให้การปกครองของกรีกเนี่ยแยกการปกครองนะครับออกเป็นรัฐเล็กรัฐน้อยนั่นเองนะครับที่เดี๋ยวเรามารู้จักกับความเชื่อแล้วก็ศาสนาของชาวกรีกหน่อยนะครับผมในด้านความเชื่อของชาวกรีกเนี่ยนะครับชาวกรีกนะครับเชื่อในมหากาพย์ของกวีโฮเมอร์นะครับซึ่งเป็นวรรณคดีศักดิ์สิทธิ์ของชาวกรีกนะครับผมจากตรงนี้เองนะครับทำให้ชาวกรีกเนี่ยมีความเชื่อในเทพเจ้าหลายองค์นะครับผมซึ่งนะครับเทพหลายองค์เนี่ยครูเชื่อว่าเราเคยคุ้นหูคุ้นตาแล้วก็เคยผ่านสายตากันมาอย่างแน่นอนครับเช่นเทพสูงสุดของชาวกรีกนะครับก็คือซุสนั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งสายฟ้านะครับแล้วก็มีที่ประทับอยู่บนเทือกเขาโอลิมปัสนะครับผมแล้วก็มีนะครับเทพีเฮล่านะครับซึ่งเป็นพระมเหสีของซุสนะครับผมนอกจากนั้นเนี่ยยังมีเทพอพอลโลนะครับซึ่งเป็นเทพดวงอาทิตย์นะครับผมหรืออย่างเทพโพไซดอนนะครับซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งท้องทะเลนะครับหรือว่าอย่างฮาเดสนะครับซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งยมโลกหรือว่าเทพเจ้าแห่งความตายนั่นเองนะครับผมหรืออย่างเทพีอาเทนานะครับผมซึ่งเป็นเทพีแห่งความรู้สติปัญญาแล้วก็สันตินะครับผมซึ่งจากความเชื่อดังกล่าวนะครับผมส่งผลให้นะครับเกิดพิธีกรรมทางศาสนาที่สำคัญนะครับผมซึ่งนั่นคือการแข่งขันนะครับกีฬาโอลิมปิกนะครับผมเพื่อเป็นการบูชาเทพซุสนะครับซึ่งกรีกนี่นะครับได้เป็นต้นกำเนิดของกีฬาโอลิมปิกอย่างแท้จริงนะครับทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาดู ยุคสมัยต่างๆของศิลปะกรีกกันบ้างนะครับผมศิลปะกรีกเนี่ยนะครับแบ่งเป็นยุคสมัยย่อยๆได้สี่ยุคสมัยดังนี้คือหนึ่งนะครับศิลปกรรมสมัยเลขาคณิตนะครับผมสองนะครับศิลปกรรมสมัยอาเคอิกนะครับสามนะครับศิลปกรรมสมัยคลาสสิกแล้วก็สี่นะครับศิลปกรรมสมัยเฮเลนิสติกทีนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ศิลปกรรมเลขาคณิตก่อนนะครับผมในยุคนี้นะครับศิลปกรรมที่โดดเด่นของกรีกนะครับก็จะเป็นในเรื่องของเครื่องปั้นดินเผานะครับผมที่มีลวดลายนะครับเป็นลวดลายของเลขาคณิตนะครับผมซึ่งมีความน่าสนใจนะครับผมหรือนะครับก็เป็นภาพของสัตว์หรือว่าคนนะครับซึ่งเป็นรูปที่มีการตัดทอนแสดงออกในลักษณะที่ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับผมอยู่บนพื้นฐานของรูปเลขาคณิตนะครับหลักๆของยุคนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมต่อมานะครับผมเป็นศิลปกรรมสมัยอาเคอิกนะครับผมศิลปกรรมสมัยอาเคอิกเนี่ยนะครับเป็นยุคที่กรีกเนี่ยเริ่มมั่งคั่งนะครับจากการค้าขายกับโลกภายนอกนะครับผมจึงมีการนะครับรับวัฒนธรรมเรื่องเครื่องปั้นดินเผาแล้วก็นำมานะครับปรับเปลี่ยนนะครับให้เข้ากับรสนิยมของตัวเองนะครับผมโดยนะครับเครื่องปั้นดินเผานะครับก็จะมีหลายแบบนะครับผมแต่ละแบบก็จะมีหน้าที่นะครับเฉพาะของมันนะครับเอาไว้บรรจุสิ่งของหรือว่าน้ำมันพืชหรือว่าน้ำผึ้งเหล้าไวน์ต่างๆนะครับผมรูปทรงของเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยนะครับก็จะมีความสมมาตรทั้งซ้ายและก็ขวานะครับผมมีการนะครับตกแต่งนะครับเครื่องปั้นดินเผานะครับด้วยภาพวาดนะครับผมซึ่งตรงนี้เองนะครับทำให้เรานะครับสามารถศึกษาได้ทั้งนะครับรูปทรงของเครื่องปั้นดินเผาแล้วก็การวาดภาพบนเครื่องปั้นดินเผานะครับผมทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างของเครื่องปั้นดินเผาของชาวกรีกบ้างนะครับมาดูอย่างแรกนะครับผมอันนี้เขาเรียกว่าไฮเดรียนะครับไฮเดรียเนี่ยมีหน้าที่เอาไว้สำหรับใส่น้ำนะครับผมต่อมานะครับเป็นรูปทรงนะครับเลไคทอสนะครับผมรูปทรงหลักๆนะครับจะเป็นทรงสูงชะลูดนะครับผมแล้วก็ตัวปากของเครื่องปั้นดินเผานี่ก็จะมีลักษณะแคบนะครับผมเอาไว้สำหรับใช้ใส่น้ำมันนะครับผมต่อมานะครับเป็นคราเตอร์นะครับผมคราเตอร์เนี่ยก็จะมีหลายแบบนะครับผมแต่ว่าแต่ละแบบจะมีลักษณะร่วมกันคือมีหูถือสองหูนะครับผมเอาไว้สำหรับใช้จับนะครับผมส่วนใหญ่นะครับคราเตอร์เนี่ยเอาไว้ใช้บรรจุเหล้าแล้วก็ไวน์นะครับหรือว่าเครื่องดื่มในชีวิตประจำวันนะครับผมต่อมานะครับแอมโฟรานะครับผมแอมโฟรานะครับชาวกรีกจะเอาไว้ใช้บรรจุนะครับน้ำมันนะครับน้ำผึ้งเหล้าแล้วก็ไวน์นะครับผมโดยทั่วไปนะครับแอมโฟราเนี่ยปากของภาชนะเนี่ยจะไม่กว้างจนเกินไปนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่นะครับจะมีจุกเอาไว้สำหรับปิดนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในด้านของประติมากรรมนะครับของชาวกรีกในยุคนี้กันบ้างนะครับผมประติมากรรมที่โดดเด่นในยุคนี้นะครับผมก็คือจะเป็นภาพสลักหิน คนนะครับผมเต็มตัวนะครับซึ่งนะครับจะมีทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายนะครับโดยผู้ชายเนี่ยจะมีชื่อเรียกว่าโคลอสนะครับผมส่วนรูปสลักผู้หญิงเนี่ยจะมีชื่อว่าโคเรลักษณะพิเศษของประติมากรรมในยุคนี้นี่นะครับก็คือนะครับดวงตาเนี่ยจะปูดโปนนะครับใบหน้าจะเอิบอิ่มนะครับผมที่สำคัญนะครับจะมีรอยยิ้มนะครับที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับซึ่งนะครับเอ่อนักประวัติศาสตร์ศิลป์เนี่ยเรียกเอ่อรอยยิ้มนี้ว่ารอยยิ้มแบบอาเคอิกนะครับผมลักษณะรอยยิ้มเนี่ยจะเป็นรอยยิ้มแบบกลั้นขำนะครับนอกจากนั้นเนี่ยนะครับหากเราสังเกตดีนะครับเราจะเห็นเลยว่านะครับลักษณะของรูปสลักเนี้ยมีความใกล้เคียงกับรูปสลักของอียิปต์นะครับในเรื่องของการจัดท่าทางหรือว่าความแข็งทื่อของรูปสลักนะครับผมซึ่งตรงนี้เองนะครับน่าจะเป็นอิทธิพลของศิลปะอียิปต์นะครับที่ส่งผลมาถึงกรีกนั่นเองนะครับผมต่อมานะครับไปดูกันที่สถาปัตยกรรมกันบ้างนะครับผมสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นของชาวกรีกในยุคนี้นะครับจะเป็นในเรื่องของหัวเสานะครับผมซึ่งนะครับในยุคนี้นะครับก็จะมีหัวเสาอยู่สองแบบที่สำคัญนะครับผมนั่นคือหนึ่งนะครับแบบดอริกนะครับผมซึ่งจะเป็นหัวเสาที่ดูสวยแบบเรียบๆนะครับผมต่อมานะครับเป็นหัวเสาแบบไอโอนิกนะครับผมตัวหัวเสาเนี่ยจะดูมีความหรูหรามากกว่าแบบดอริกนะครับผมทีนี้เดี๋ยวมาดูยุคต่อมานะครับผมของศิลปะกรีกนะครับผมนั่นคือยุคคลาสสิกนะครับผมยุคคลาสสิกเนี่ยเป็นยุคที่เฟื่องฟูของกรีกมากๆในทุกๆด้านซึ่งนะครับรวมทั้งตัวด้านศิลปกรรมด้วยนะครับโดยนะครับยุคนี้นะครับถือเป็นยุคทองของกรีกเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูศิลปกรรมที่มีความน่าสนใจในยุคคลาสสิกกันเลยครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูทางด้านสถาปัตยกรรมก่อนนะครับผมเนาะสถาปัตยกรรมอันแรกที่เราจะให้ดูกันนั้นก็คือวิหารพาเทนอนโดยนะครับวิหารพาเทนอนนี้เป็นวิหารที่นะครับสร้างขึ้นโดยหลักคิดที่ว่าความงามแบบไม่ฟุ่มเฟือยซึ่งจุดมุ่งหมายเพื่อใช้สถานที่นะครับเป็นสถานที่สถิตของเทพีอาเทนานะครับผมซึ่งนะครับถ้าเราสังเกตที่ตัวเสาของวิหารเนี่ยเราจะพบว่ามีการใช้เสาแบบดอริกนะครับผมซึ่งเป็นความงามแบบเรียบๆนะครับผมเนาะซึ่งสอดคล้องนะครับกับหลักคิดที่ใช้สร้างวิหารหลังนี้นะครับก็คือความงามที่ไม่ฟุ่มเฟือยนะครับผมนอกจากตัวสถาปัตยกรรมที่เป็นวิหารพาเทนอนแล้วนะครับก็ยังมีสถาปัตยกรรมอื่นๆที่น่าสนใจอีกนะครับเช่นวิหารอาเทนานิเก้นะครับหรือนะครับโรงมหรสพกลางแจ้งนะครับเป็นต้นนะครับผมทีนี้มาดูในส่วนของประติมากรรมกันบ้างนะครับผมในสมัยนี้เนี่ยนะครับมีการพัฒนาของประติมากรรมเป็นอย่างมากนะครับถ้าเราเทียบจากยุคก่อนนะครับในยุคก่อนเนี่ยซึ่งเป็นยุคอาเคอิกเนี่ยนะครับรอยยิ้มก็จะเป็นแบบกลั้นขำใช่ไหมแล้วก็รูปร่างก็ยังดูแข็งทื่อนะครับซึ่งมีความคล้ายกับศิลปกรรมของชาวอียิปต์นะครับผมแต่ในยุคนี้เนี่ยนะครับที่ วิทยาการของกรีกเนี่ยเฟื่องฟูขึ้นมากๆ ก็ทำให้พัฒนาเรื่องของการสร้างประติมากรรมขึ้นมาด้วยอย่างมากนะครับผม โดยนะครับประติมากรรมในสมัยนี้นะครับผมจะมีอิสระในการเคลื่อนไหวมากขึ้นกว่าสมัยก่อน มีสัดส่วนที่ถูกต้องตามหลักกายวิภาคศาสตร์นะครับ เส้นผมแล้วก็เคราเนี่ยนะครับทำให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ แล้วก็รอยยิ้มแบบอาร์เคอิกเนี่ยค่อยๆเลือนหายไปนะครับผม โดยนะครับประติมากรรมที่นิยมสร้างกันในยุคนี้นะครับก็จะเป็นประติมากรรมที่เป็นเทพซะส่วนใหญ่นะครับผมโดยนะครับผมประติมากรรมในยุคนี้นะครับผมเป็นประติมากรรมที่นะครับมีความงามนะครับแบบในอุดมคติ ซึ่งมีรากฐานมาจากความเป็นจริงนะครับผมนอกจากนี้นะครับประติมากรรมในยุคนี้นะครับยังมีความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือท่าทางการยืนของประติมากรรมครับซึ่งเขาเรียกว่าท่าทางการยืนแบบ contrapposto นะครับหรือการยืนพักเข่านะครับผมหรือว่าทิ้งน้ำหนักลงที่เท้าข้างไหนข้างหนึ่งนะครับผมต่อมานะครับถึงมาถึงในยุคของเฮเลนิสติกนะครับผมซึ่งเป็นยุคสุดท้ายนะครับผมโดยนะครับผมศิลปกรรมกรีกในยุคนี้นะครับได้ถูกถ่ายทอดแล้วก็ถ่ายเทออกไปนอกประเทศอย่างกว้างขวางนะครับผมผ่านทางสงคราม ซึ่งเป็นผลนะครับมาจากการขยายดินแดนนะครับของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์นะครับผมที่สามารถครับขยายดินแดนออกไปได้กว้างไกลจนถึงแม่น้ำสินธุของอินเดียเลยนะครับในยุคนี้เองนะครับศิลปะของกรีกนะครับจะไปผสมผสานกับศิลปะพื้นถิ่นนะครับผมทำให้รูปแบบของศิลปกรรมกรีกเนี่ยเปลี่ยนไปด้วยนะครับแต่ในยุคนี้นะครับก็จะมีสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นนะครับนั่นก็คือหัวเสาแบบใหม่นะครับผมซึ่งเป็นหัวเสาแบบคอรินเทียนนะครับซึ่งมีความหรูหรามากกว่าทั้งแบบดอริกแล้วก็ไอออนิกนะครับผมอันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับศิลปกรรมของกรีกนะครับผมเนาะเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ศิลปกรรมของอิทัสกันนะครับผมวันนี้ก็นะครับขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ